หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เช้าวันนี้เราดำเนินการแต่งกิ่งแขนงให้กับทุเรียนต้นนี้นะครับ อายุย่างเข้าปีที่หกแล้ว สำหรับช่วงนี้กำลังเข้าสู่ฤดูฝนครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะสมในการที่เราจะแต่งกิ่งทุเรียนให้เกิดความโล่งเกิดความโปร่งนะครับ ทั้งได้แสงแดดเป็นอย่างดี แต่ว่าก่อนที่เราจะดำเนินการแต่งกิ่งแขนงนั้นเราก็มาสังเกตดูสภาพใบนะครับ สภาพแขนงที่เขามีลักษณะแก่เขียวเข้มอย่างนี้แล้ว ถือว่ามีความพร้อมอย่างยิ่งในการที่เราจะตั้ง ตัดแต่งกิ่งแขนงออกมานะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ามีแสงแดดมาบ้าง เมื่อคืนนี้ฝนตกครับ นี่ถ้าหากว่าเราไม่ทำการตัดแต่งกิ่งแขนงออกนะครับ ก็จะทำให้บริเวณใต้ท้องกิ่งนี่เขา เปียกอยู่ตลอดเวลาไม่ได้รับแสงแดด นี่ก็คือสาเหตุที่จะก่อให้เกิด เชื้อราได้ในอนาคต ถ้าหากว่าเรามีการตัดแต่งกิ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ กิ่งนี้เขาก็จะได้รับแสงแดด แสงแดดก็จะช่วยยับยั้งของเชื้อราได้ดีเนี่ยมดแดงนะครับ เราก็หาทาง ขับไล่ออกไปนะครับ แล้วก็วิธีการตัดแต่งกิ่งนะครับ เราก็จะแต่งให้มีความสั้นประมาณเท่านี้ ถ้าหากว่าเราแต่งเสร็จแล้ว ถ้าพ่นปัจจัยใส่แผลตรงนี้ได้ก็จะเป็นการดีครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อเข้าไปตามรอยแผลนี้นะครับ ต้นนี้ก็ปีที่แล้วออกดอกมาแค่ สามสี่ ช่อครับ แล้วก็ร่วงลงไปนะครับ ก็ปีนี้ก็จะทำการสะสมความสมบูรณ์เอาใหม่ อตอนที่เราตัดแต่งกิ่งเหล่านี้ลงมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นกิ่ง ถือว่าเป็นใบชุดที่หนึ่งของปีนี้นะครับเขาแก่แล้วเราแต่งออกมาได้ ปีนี้ตั้งใจว่าน่าจะทำใบได้สักสามชุดใบนะครับ ตรงนี้เราก็เอาขี้เถ้ามาใส่ได้นะครับ ตรงโคนต้นเนี่ยเพื่อไม่ให้โคนต้นเขา แฉะจนเกินไปนะครับ เมื่อวานเนี่ยเราทำการตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าเสร็จแล้วถ้าหากว่าเราแต่งกิ่งอย่างนี้แล้วให้ท่านใส่ปุ๋ย ใส่ปัจจัยอะไรพ่นต่างๆต่างๆเนี่ยพ่นใส่ไปเลยนะครับ เพราะจะเป็นการ ส่งเสริมให้เขาแตกรากชุดใหม่ออกมา การที่เราตัดแต่งกิ่งนี่ก็เสมือนเป็นการกระตุ้นให้ระบบรากของเขาแตกออกมาใหม่ ซึ่งถ้าหากว่าเราตัดในช่วงนี้กว่าที่เราจะได้ตัดอีกก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะครับ เราถึงจะได้ตัดอีกครั้งนะครับเนี่ยใบเขาเขียวงามอย่างนี้นี่ถือว่า เหมาะสมแล้วครับในการที่เราจะแต่งกิ่งออกนะครับ เมื่อแต่งกิ่งออกไปแล้วนะครับพ่นปัจจัยต่างๆใส่ตามกิ่งตามต้นตามพื้นดินได้เลยนะครับ เป็นการบำรุง เดี๋ยวประมาณสัก ห้าหกเดือนข้างหน้าต้นนี้เขาก็จะดูเขียวเข้มขึ้นเหมือนเดิมครับ โอเคครับ สวัสดีครับ